ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมขออู้เป๋นภาษาเมืองล้านนาของจังหวัดน่านบ้านเฮาครับ วันนี้ <laughs> พอดีปี้นายเปิ้นมาตักว่าวันนี้บ่ทำสารคดี ผมก็ลืม <laughs> ก็เลยว่า วันนี้ก็หมู่เฮาตังนั้นครับ <laughs> หมู่เฮาต๋อนนี้เป๋น สว กั๋นหมดแล้วครับท่านผู้ชม
ข้าราชการบำนาญหมดเลยเจ้า
ครับ บ่มีแล้วครับ หนุ่มๆ น้อยๆ หายไปเสี้ยงแล้วครับ
พักผ่อนเจ้า
วันนี้ก็พักผ่อน นี่ก็เพื่อนๆ
มาตกป๋า
มาตกเบ็ดตกป๋า ก็เป๋นอันสถาน วันนี้ว่าอันน้องแต๋วว่าบ่ได้ป๋าแล้วครับท่านผู้ชม เพราะว่าป๋ามันบ่กิ๋นเนี่ยครับ วันนี้เป๋นจะใดบ่ฮู้ครับ
หัวอาหารมาปล่อยหื้อก่อน
เออ พอดีว่า มีอัน เปิ้นเอาอันอาหารมาปล่อยนะครับ ก็เลยว่าป๋าก็เลยอิ่ม <laughs> วันตะวาได้หลายนะครับ วันนี้ป๋าบ่กิ๋นเบ็ดแล้วครับ เริ่มต้นมาจากบ่ายโมงแล้ว วันนี้บอกก่ำลังจะมาลุ้นกั๋นผ่อว่า วันนี้จะกิ๋นก่อครับท่านผู้ชม นี่สถานที่ก็ต๋อนนี้ โอ้ ต๋อนนี้น้องสาวเปิ้นเอาอันอาหารก๋านกิ๋นมาหื้อครับท่านผู้ชม เออ จะตาย ตาย ตาย เบ็ด เบ็ดค่ะ โอ้โห อาหาร ท่านผู้ชม ของหวานครับ เต้าส่วนอร็ดอร่อยมาก
ของมะพร้าวนี่นะ โอ้โห
โอ้ ลืมถ่ายมะพร้าวครับท่านผู้ชม นี่คือสวนน้องสาวผมเองครับ นี่ต้นมะพร้าวครับ มะพร้าวครับ ออกลูกอย่างดีนะครับ ปี๋นี้รู้สึกว่าถ้าจะได้กิ๋นกั๋นหลายครับ ปลูกหลายครับท่านผู้ชม ประมาณ 100 กว่าต้นผมผ่อปู๊นนะครับ ต๋อนนี้ก็คือหยุดฝนมาใหม่ก็ บรรยากาศก็ หญ้าก็ยังเต็มสวนอยู่ครับ <laughs> เพื่อนๆ ก็ยังบ่ได้ตัดหญ้าได้หลายพื้นที่เลยครับ ก็คงจะบ่เมินนะครับ สถานที่ตรงนี้คงจะเกลี้ยงเกลาครับ โดยก๋านตัดหญ้าครับท่านผู้ชม อ๋อ คุณน้องบอกว่า บ่เอาแล้วนะครับ คงจะเลิกแล้วครับ เก็บเบ็ดแล้วครับท่านผู้ชม เก็บเบ็ดแล้วเราก็มากิ๋นเต้าส่วนกั๋นครับท่านผู้ชม โอ้โห น่าจะกิ๋นอร็ดอร่อย นี่ครับ อาหารของหวาน เย็นวันนี้ครับท่านผู้ชม แหม่ น่ากิ๋นครับท่านผู้ชม อื้อหือ อร็ดอร่อย ผมแจกมาหกไปนะครับท่านผู้ชม ดีครับ เดี๋ยวก็มากิ๋นนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆ ข้างสวนนี่ว่า บรรยากาศวันนี้เป๋นจะใดพ่องนะครับ เอาไปกั๋นเลยครับ โอ้ ขอถอดแว่นด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเมาหัวก็จะต้าวไปแล้วครับ วันนี้ก็จะปาท่านผู้ชมมาผ่อว่าวันนี้ ทีมงานของเฮามีใผพ่องนะครับ ว่ามางานวันนี้ นี่ครับ มาหลายท่านครับท่านผู้ชม ฮู้จักกั๋นครับ เพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆ พี่ๆ ครับ นั่งนี่หมดนะครับ แล้วก็มีคุณน้องตวยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเก็บแว่นตวย
สวัสดีค่ะ
ปุ้นครับ มาผ่อครับว่า มีท่านผู้ชมได้ฮู้จักมักคุ้นก่อครับ
น้ำพริกเจ้า
วันนี้ก็มีแม่บ้านเปิ้นมาทำน้ำพริกหื้อหมู่เฮากิ๋นครับ
น้ำพริกป๋าตี้ป๋าเจ้า
อ๋อ ป๋า อ๋อ ป๋าตี้อันน้อง คุณน้องจอมตะกี้นะครับท่านผู้ชม
เปิ้นฮ้องป๋าเข็ง
ตอนนี้ท่านชายก็อ่านหนังสือพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ครับ <laughs> เอาหนังสือพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์มาคนเครื่อง คนเครื่อง <laughs> วันนี้ก็เวลาก็ประมาณสักเกือบ 5 โมง เกือบ 5 โมงแลงแล้ว 5 โมงแต๊ 5 โมงแลงปุ้นครับท่านผู้ชม วันนี้ก็คงจะมากิ๋นข้าวกิ๋นป๋ากั๋นตี้นี่ครับ ผมคงจะล่ำลาท่านผู้ชม ป้อแม่ปี้น้องไปเต้าอี้แล้วครับ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านร่างกายแข็งแรงนะครับ ชมรายการเฮาไปเมินๆ นะครับ อยู่กั๋นไปเมินๆ สวัสดีครับ